สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่ใน SKUNKDUNK Channel นะครับกับ Assassincreed Valhalla นะครับผมเดี๋ยววันนี้จะเป็นคลิปรีวิวชุดเซ็ต DRAUGR Armor นะครับก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับผมพี่โจจิรกรโรมานอฟสกี้ไพรส์นะครับที่ สนับสนุนทำให้เกิดคอนเทนต์นี้ขึ้นมานะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูที่รายละเอียดของชุด ทั้งหมดแล้วก็ม้าแล้วก็นกนะครับผม ว่ามีอะไรบ้างนะครับมาดูนะครับ นี่ครับผมไอชุดมันเนี่ยจะเป็นสีดำคุมโทนทั้งหมดนะแล้วก็จุดเด่นเลยเนี่ยคือตรง ตาเนี่ยมันจะเป็นไฟสีเขียวขึ้นมาแบบนี้ นี่ ตัวชุดมันจะเป็น เหมือนเป็นผ้านวมนะครับบุ เดี๋ยวผมลงจากม้าดีกว่าให้มันเป็นแบบ เห็นทั้งชุดทั้งม้านะ ตัวชุดเนี่ยมันก็จะเป็น มีผ้านวมบุแบบนี้นะ ตกแต่งด้วยโครงกระดูก แล้วก็จะเป็นสีดำทั้งตัวเลย ที่ถุงมือจะมี เหมือนเป็นมรกตฝังอยู่ ตรงเล็บด้วยนะครับ สีก็จะเป็นสีเดียวกับ สีลูกตาเลย ตัวม้าเนี่ยอย่างที่ชื่อชุดเลยครับผม Dagger Armor เนี่ย Dagger เนี่ยมันแปลว่าผีนะตามภาษานอร์เวย์ ตัวม้าเนี่ยเป็นม้าผีทั้งตัวเลยคุณผู้ชม มีนวมบุเหมือนกันตกแต่งด้วยโครงกระดูก ตัวม้าเนี่ยถ้าเกิดเรามองไปชัดๆเนี่ยจะเห็นพวกมัดกล้ามเนื้อเป็นเหมือนซอมบี้ แล้วผมชอบตรงช่วงนี้มากเลยมันจะมีรูด้วย ทำให้เราเห็นมัดกล้ามเนื้อนะทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลัง นี่ตัวชุดนี้เท่มากนะคุณผู้ชม มองไกลๆเนี่ย นี่ผ้าคลุมตรงนี้เป็นขนสีดำมีโครงกระดูกตกแต่งทั้งหมด บุด้วยนวมข้างหลังจะเป็น เหมือนกับ มีเครื่องประดับ ตกแต่งเป็น เครื่องเงินหรือลมดำไม่รู้นะน่าจะเป็นลมดำแล้วก็มีหนังบุกัน2ชิ้น ติดแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูตัวนกกัน
What do you see?
ตัวนกนะครับผมมันก็จะเป็นเหมือนม้าเลยครับเป็นซอมบี้เหมือนกันจุดเด่นก็คือมีตาสีเขียวเหมือนกันสภาพมันก็จะ แห้งๆเหี่ยวๆหน่อย ขนหลอมแหลมหลอมแหลมนะมันจะเหมือนอีแร้งก็ไม่ใช่มันเป็นอีกาเนี่ยแหละครับแต่ว่ามันเป็นอีกาที่ เป็นอีกาผี เดี๋ยวพาไปดูตรงขามันดิ จุดเด่นหลักๆเลยก็คือเป็นตาสีเขียวนะครับตัวนกเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เพราะว่านกภาคนี้อย่างที่เรารู้กันเลยมันไม่ค่อย ช่วยเราเท่าไหร่นะบินยากด้วยใต้ตัวจะเป็น ซี่โครง เห็นเป็นซี่โครงเลยชัดๆเลย
To them.
เดี๋ยวเราลองดู ปึ๊บเห็นไหมเป็นซี่โครงมันก็มีขา ตรงหัวก็จะเป็นหัวหลอมแหลมหน่อย ตรงจะงอยปากมีรู เหมือนม้าเลยครับ โอเค ตามนี้นะ อีกา ต่อไปเราไปดูคุณสมบัติของชุดกันครับ คุณสมบัติของชุด DRAUGR Armor นะครับผม เมื่อเราใส่ครบ 5 ชิ้นนะครับ มันจะบวก โบนัส Attack 10 นะครับผม แล้วก็เพิ่ม Attack เมื่อเราตีศัตรู ติดพิษนะ พิษเดี๋ยวนะผมดูแป๊บนึงถ้าเกิดศัตรูติดพิษเนี่ยแล้วเราตีเนี่ยจะทำให้เราตีแรงขึ้นนะครับผม อันนี้เป็น perk อันแรก perk อันที่ 2 เพิ่ม speed กับ stun นะครับ โบนัสบวก7 speed แล้วก็โบนัสบวก30 stun เมื่อเราใส่ครบทั้งชุด 5 ชิ้นนะครับ ผ้าคลุม 1 ชิ้น เสื้อชุดเกราะนะครับผม แล้วก็หมวก สนับแขน สนับขานะครับ 5 ชิ้นนี้จะได้ option ตามที่ผมบอกไปเมื่อกี้ ทวนกันอีกครั้งนะครับผม เมื่อศัตรูติดพิษ เวลาเราตีเนี่ยจะทำให้เราตีศัตรูแรงขึ้น แล้วก็เพิ่ม speed กับ stun โบนัสก็ตามที่บอกเลยครับ perk แรก เพิ่ม Attack เมื่อศัตรูติดพิษ โบนัส Attack บวก10 เป็นระยะเวลา 15 วิ perk ที่ 2 speed เพิ่ม speed กับ stun โบนัส speed บวก7โบนัส stun บวก30 ต่อไปเป็นอาวุธนะครับผม Moonfell Cry เป็นค้อน อาวุธของเซตนี้จะเป็นค้อนนะครับ นี่ค้อนมันก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะเป็นค้อนหินธรรมดา ด้ามจับเป็นไม้ ที่ปลายด้ามมี ห่วงเอาไว้คล้อง ติดกับเข็มขัดนะ ถูกตกแต่งไปด้วยหัวกะโหลกของมนุษย์นะครับผม จุดเด่นก็คือบริเวณลูกตาของหัวกะโหลกมีประกายไฟสีเขียวขึ้นมา แล้วมันก็จะมีพวกแหลมๆเนี่ย น่าจะเป็นฟันหรือว่าเป็นกระดูกของอย่างอื่นนะ เอามาติดประดับประดอยเข้าด้วยกัน เป็นประมาณนี้ มีเชือกเป็นตัวยึดนะครับผม ก็ดูน่ากลัวดีครับ perk ของค้อนอันนี้ก็คือ เมื่อเราตีติด critical นะครับผมจะทำให้อาวุธเราเนี่ยกลายเป็นธาตุพิษ ระยะเวลา 5 วินาทีนะครับผม cooldown 10 วินาที เดี๋ยวเราไปลองใช้กัน อีกชิ้นหนึ่งจะเป็นโล่ โล่อันนี้เมื่อ บล็อกจะทำให้เราเพิ่ม ความเสียหายระยะประชิด ระยะเวลา 5 วินาทีนะครับ โบนัสบวก 20 damage โอเค ตัวโล่เนี่ยมันจะเป็นโล่แบบยาวนะคุณผู้ชม แต่ถ้าเกิดว่าโหอันนี้ถ้ามันเป็นโล่กลมเนี่ยผมว่ามันก็จะเท่นะ แต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นโล่กลมมันก็จะตกแต่งได้ไม่ได้แบบนี้นะ รายละเอียดเนี่ยมันก็คือจะเป็นโล่ยาว ตรงปลายโล่แตกนิดหน่อย แล้วก็ถูกติดซี่โครง ของอะไรสักอย่างนี่แหละ น่าจะเป็นพวกสัตว์หรือเปล่า มันก็มีหัวกะโหลกควาย ด้านในมันก็จะเป็นเหล็กติดอยู่ ตัวโล่น่าจะเป็นไม้นะ แล้วก็มีเชือกขึง โอเค รายละเอียดประมาณนี้ครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู ว่าชุดเนี้ยมันเหมาะกับสายไหน ต้องอัพ skill ประมาณไหน เดี๋ยวผมหา ศัตรูก่อน
They will attack on sight.
นี่เพียบเลยว่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ลอนดอนpower ประมาณ 90 นะครับผม ส่วน power ผมเนี่ย ประมาณ 150 อ่ะ 157 จริงๆแล้วชุดนี้นะ ผมแนะนำ power 120 ถึง 150 ขึ้นไปนะครับ ถึงจะ คิดว่า ถ้าอัพประมาณ 150 ถึง 120 เนี่ย ถึงจะใช้ชุดนี้ได้ดีนะ เพราะว่าชุดเนี่ยมันจะเน้นให้เราโจมตีติดสถานะก็คือติดพิษ แล้วก็ skill นี้นะครับผม เป็น skill ที่พอเราตีศัตรูตายเนี่ย มันจะทำให้ศพของศัตรูเนี่ยปล่อยหมอกพิษออกมา skill เนี่ยก็ค่อนข้างจำเป็นนะครับ เพราะว่าพอศัตรูมันโดนมันรุมเราหลายๆตัวเนี่ย แล้วพอตัวใดตัวหนึ่งตาย ถ้าเกิดว่า skill นี้มันติด หมอกพิษมันถูกปล่อยออกมาเนี่ยศัตรูตัวอื่นเนี่ย มันก็จะติดพิษไปด้วย พอศัตรูตัวอื่นมันติดพิษไปด้วย มันจะทำให้เรา ตีศัตรูตัวนั้นแรงขึ้นนะ เราก็จะ ปิด job ได้เร็วขึ้น แต่ว่า skill เนี้ยมีข้อเสียครับ เดี๋ยวผมไปอธิบายเพิ่มเติมให้ว่าข้อเสียมันเป็นยังไง หลักๆเลยก็คือ skill นี้จะอัพหรือไม่อัพก็ได้ นะครับผม แล้วก็ จะเป็นพวก passive ของค้อน พวกอะดรีนาลีนพวกนี้แล้วแต่เลยครับว่าจะอัพหรือไม่อัพจะใช้ แต่อย่างน้อยควรมี 1-2 1-2 หลอดนะอะดรีนาลีน แล้วก็อันนี้ครับผม passive ของค้อน hammer บวก stun 5 บวก 1 speed บวก อัตราการติด critical บวก 2 <coughs> เซตนี้ควรเน้นอัตราการติด critical กับ พิษนะครับผม damage critical ก็ตามแล้วแต่ power ของแต่ละท่านเลยครับ เราไปดู ability ที่จำเป็นจริงๆเลยเนี่ย คือ ability สร้างอาวุธ Potion Strike ครับ เป็นทำให้อาวุธติดพิษนะ เดี๋ยวผมใส่ก่อน ส่วนอันอื่นก็ไม่ได้สำคัญเท่าไหร่ครับ จะมีหรือไม่มีก็ได้ แต่ควรจะมี Potion Strike เพราะจะทำให้เราเนี่ย ทำให้อาวุธเนี่ยเป็นธาตุพิษได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็พออาวุธเป็นธาตุพิษเนี่ยมันก็จะตีแรงขึ้น ศัตรูติดพิษแล้วก็จะตีแรงขึ้น เพราะถ้าเกิดว่าเรา critical rate น้อยเนี่ย กว่าเราจะตีติดพิษเนี่ย มันนานมากเลย เผลอๆ แทบจะไม่เกิดประโยชน์ ใดๆเลยครับผมสำหรับชุดนี้นะ เพราะว่าอย่าลืมว่าเอฟเฟกของค้อนเนี่ยคือเมื่อเราตีติด critical อาวุธเราจะกลายเป็นอาวุธธาตุพิษ แล้วเราตีครั้งต่อไปเนี่ยศัตรูมันอาจจะตายเลย หรือมันอาจจะติดพิษ เราก็ไม่รู้นะครับผม เน้นที่ critical rate เยอะๆ ส่วน rune เนี่ย ตัวผมเนี่ย rune น้อยมาก rune ที่จำเป็นจริงๆเนี่ยแทบจะไม่มีเลย เป็น rune แบบตามมีตามเกิดนะครับผม ก็แนะนำให้ใช้พวก rune เพิ่มพิษนะ กับพวกเพิ่ม critical มันจะมี rune ที่เป็น เดี๋ยวนะ ผมดูก่อน Poison Build Up นะ ที่มันจะคอยบวกพิษ ให้เรา2 ถ้าเรายิ่งใส่เยอะๆเนี่ย พิษเรามันก็จะแรงขึ้น เดี๋ยววะ อันนี้เป็น Build Up Resistance นี้เป็นต้านทานนะ เราต้องใส่ rune ที่มันแบบ นี่ไง Poison Build Up เนี่ย Toxic Rune เนี่ย พยายามหา rune นี้มาใส่เยอะๆนะ อันนี้ผมไม่ได้ใส่เลย เพราะว่าผมหา rune ยากมาก โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกัน ไปดูข้อดีข้อเสียกันครับ อยู่ข้างบนนู้น เสียบไปหนึ่ง นี่ ปาดอาวุธเป็นพิษก่อน66มันจะตีแรงขึ้นนะ อ่ะ เดี๋ยวนะ85นี่ตัวผมยังถือว่ากากอ่ะโอเคตอนนี้ ศพมันศัตรูมันตายไปแล้วมันเอฟเฟกต์มันติดแล้วนะมันปล่อยพิษแล้วเห็นไหมคุณผู้ชมมันจะลด เริ่มจะลดเรื่อยๆ ตาย นี่แหละสายพิษนะครับผมข้อดีของสายพิษเนี่ยคือ ถ้าเราเจอศัตรู power โหดๆอ่ะเราตีแล้วเราถอยได้ เราตีแล้วเราถอยได้นะนี่อาวุธติดพิษละ พอมันติดพิษปุ๊บมันก็จะตีแรงขึ้น ติดพิษแล้วเห็นไหม เฮ้ย เรื่องก็จะลดเรื่อยๆ ตายเรียบร้อย ต่อไปเราไปดู passive ของโล่กัน เมื่อเราบล็อกได้ใช่ไหมศัตรูจะ การโจมตีระยะประชิดเราจะเพิ่มขึ้น เดี๋ยวนะพยายามบล็อกก่อน เนี่ยพอมันติดพิษแล้วมันลดไปเรื่อยๆมันจะตายละ โอเคมันติดพิษละ ถ้าเกิดเราเจอศัตรูเก่งๆเนี่ย เราถอยให้มันติดพิษแล้วเราถอยได้นะ พยายามค่อยๆถอย แต่จริงๆแล้วเวลาผมเล่นนะผมไม่ค่อยใช้โล่นะครับผมจะใช้เป็น อาวุธสองมือมากกว่า เรียบร้อย ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเรามาดูข้อเสียของไอ้ skill หมอกพิษที่ผมบอกกัน พอพิษคอนปุ๊บมันจะเป็น ธาตุพิษทันทีเลย โอเคมาละ ดูข้อเสียนะครับผม
Wear you out,
เวลาเมื่อ ศพ ของศัตรูมันตายเนี่ยแล้วมันปล่อยพิษออกมาเนี่ย มันก็จะปล่อยหมอกพิษออกมา ถ้าหมอกอันเนี้ย มันไปโดนคนเนี่ย หมอกหายเว้ย มันทำให้คนตายด้วยนะ จะลากมันออกมาก่อน โอเค ผมจะแบกมันเป็นคนเดี๋ยวทำให้ดู คนมันติดพิษละ คนเนี่ยมันพอติดพิษเนี่ย มันแค่ตรงนี้คุณผู้ชมถ้าเกิดคนตายเกิน 3-4 คนเนี่ยเราต้องเริ่มใหม่เลยนะ ถ้าเกิดเราทำคนตายอ่ะ แล้วคือหมอกอ่ะเวลามันขยายเนี่ยมันจะขยายกว้างมาก มันจะไม่เหมือนทำให้อาวุธเป็นธาตุพิษนะ นั่นแปลว่าถ้าเกิดว่าเวลาเรา raid ในพื้นที่ที่มีคนเยอะๆเนี่ย skill เนี่ย ไม่ค่อยดีนะครับผม แทนที่เราจะ raid แบบเร็วๆเนี่ยเราต้องคอยระวัง ไม่ให้ชาวบ้านเนี่ยมันเข้ามาใกล้ไอ้หมอกที่เราปล่อยไว้นะ เพราะถ้าเกิดชาวบ้านตายเยอะเนี่ยเราต้องเล่นใหม่ทั้งหมดนะครับผม นี่แหละครับคือข้อเสียคุณจะอัพหรือไม่อัพก็ได้แต่ผมแนะนำว่าอย่าอัพดีกว่า นอกเสียจากว่าเราจะไปลุยที่ที่มันแบบไม่มีชาวบ้านเลยอ่ะเป็นแคมป์เล็กๆอ่ะ เนี่ยถ้ามันโดนเนี่ย ตายหมดเลย หลักๆของสายพิษนะครับมีแค่นี้นะ skill มันก็คือ skill นี้ skill เดียวหมอกพิษจากศพ กับ ability Potion Strike แค่นั้นเองครับผม ทำให้ชุดนี้เล่นง่ายขึ้น อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ผมลืมบอกไปนะว่า ability เนี้ยมันได้จากการที่เราไปล่า The Order นะครับผม ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ4ตัว แล้วเราก็เอาเหรียญไปให้ไอเทม ไอเทมก็จะให้ skill นี้มา The Order ฝั่งแรกเนี่ย ฝั่งนี้นะครับ มันล่าง่ายนะ ให้เราเก็บ หมวกขาวถ้าไหวนะครับผม เก็บหมวกขาวไปเลยไปก่อนก็ได้ครับ แล้วก็ ล่าฝั่งนี้ ตัวแรกก็คือเคฟเท เราจะได้ค่า ตั้งแต่ตอนที่เราอยู่นอร์เวย์แล้ว แล้วก็ไอ้2ตัวเนี้ยหาง่ายนะ ส่วน3ตัวนี้ เล่น mission เนื้อเรื่องลอนดอนมาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมันจะ ปรากฏ พร้อมกันเลย3ตัว พอฆ่า3ตัวนี้เสร็จไปไล่เก็บ2ตัวนี้ที่เหลือก็ได้ เท่านี้เราก็จะได้เหรียญไปแลก skill แล้วครับผม สำหรับชุด DRAUGR Armor มีเท่านี้นะครับ ไม่มีอะไรมากเลย การใช้งานจริงๆเนี่ยผมว่า <coughs> ก็ถือว่าปานกลางครับผมไม่ได้ดีมากจนเวอร์ แล้วก็ เล่นค่อนข้างยากเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นอาวุธระยะประชิดนะ ถ้าใครจะใช้อาวุธอย่างอื่นก็ได้ครับผม แต่ต้องมี Potion Strike เพราะว่ามันจะทำให้ perk ของชุดเนี่ย ใช้งานได้ดียิ่งขึ้น โล่เนี่ยไม่ต้องใช้ก็ได้ครับ เพราะส่วนมากผมเล่นเนี่ย ผมก็ใช้ วาลินแอคธรรมดา ใช้ขวานของที่พ่อให้มานะ กับค้อน 2 อัน เท่านั้น ส่วนเรื่องความเท่เนี่ย ผมให้เต็ม10เลย <laughs> เป็นชุดที่ มันเท่ มันเท่จริงๆชุดเนี้ย น่าจะเป็นชุด ที่เท่ที่สุดแล้วมั้ง ในช่วงที่มันขายตอนแรกๆนะ ปัจจุบันก็มีชุดอื่นเข้ามาชุดสวยๆเข้ามา และในอนาคตก็จะมีชุดสวยๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับ <coughs> ใครที่เบื่อๆรูปแบบการเล่นเดิมๆก็ลอง ไปหามาใช้ดูนะครับผม เป็นสายพิษก็เล่น ง่ายดีเหมือนกัน แต่ก็ต้องมีเทคนิคนิดหน่อย พยายามอย่าไปอัพ skill หมอก เน้น rune พิษเยอะๆนะครับผม สำหรับการรีวิวชุด DRAUGR Armor ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเรามาดูว่าผมจะไป รีวิวชุดไหนต่อ หรือว่าอยากให้ผมรีวิวชุดไหนเนี่ย คอมเมนต์ไว้ทางด้านล่างก็ได้ครับ เดี๋ยวผมมาทำให้ดู <coughs> มีตอนนี้น่าจะครบแล้วนะ ชุดในร้าน เดี๋ยวรอติดตามครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย